สวัสดีครับทุกคน วันนี้น้องbameeจะมาเผยความลับนะครับ บ้านหลังใหม่ในLivetopiaแต่ความจริงอันก็แบบ อัปเดตไอ้บ้านหลังนั้นมันอัปเดตมาหลายวันแล้วแหละแต่น้องbameeเพิ่งจะมารีวิวเนาะ เนื่องจากน้องbameeติดเรียนด้วยนะครับ เนาะน้องbameeติดเรียนเยอะ เลยทำให้ไม่ค่อยมีเวลามา อัดคลิปนะครับ โอเคเนาะ เมื่อวานก็วาเลนไทน์ไปแล้วเนาะน้องbameeก็ทำคลิปวาเลนไทน์ไปแล้วนะครับ คนดู6คนเนาะ ป่ะ เดี๋ยวครั้งนี้เราจะมารีวิวเผยความลับบ้านหลังใหม่ในLivetopiaกันนะครับ เดี๋ยวเราเข้าแมปกันเลยเนาะ Let's go นะครับ เดี๋ยวกันนะ โอเคนะครับ มาแล้ว เดี๋ยวเราก็จะไป รีวิวบ้านหลังใหม่กันเลยเนาะ อันนี้มันจะเป็นบ้านหลังใหม่ที่เขาอัปเดตวันนี้เนาะ แต่น้องว่ามียังไม่สามารถสร้างได้เนื่องจากเขาล็อกอยู่นะครับ เดี๋ยวเราไปบ้านหลังนี้เนาะ เป็นบ้านหลังใหม่เลย นะครับ แต่น้องมีเผยความลับเลย วิธีแรกนะครับ เราก็หาผึ้งให้หมดนะครับ ประมาณ 1 2 3 4 เราหาอัน 4 อันนะครับ ผึ้ง 4 ตัวเนาะ น้องมีเจอตัวแรกแล้ว เอา ปีนตามนะครับทุกคน ทำไมน้องว่ามีหน้าหายเนี่ย แล้วก็จะบอกด้วยนะครับว่า ทาง Roblox นะครับ รู้สึกว่ามันจะบั๊กเนาะ หน้าผู้ชายหายหมดเลยอะ น้องว่ามี เอ้ย ไม่ใช่หัวผู้ชาย เอ้ย ไม่ใช่หน้าผู้ชาย หน้าผู้ชายถูกแล้วนะครับ หายหมด หน้าผู้ชายหายหมดนะครับ หายหมดเลยจริงๆ นะครับ และในคอมนะครับ น้องว่ามีเปลี่ยนหัวผู้ชายเป็นผู้หญิงเนาะ หัวผู้หญิงอะได้นะครับ หน้าไม่หายอะ แต่อันนี้หน้าหายไปนิดนึง อย่าตกใจนะครับ เนาะ เดี๋ยวสักครู่นะครับ พอดี มันก็ เพิ่งหายไปแล้วนะครับ 1ตัว เดี๋ยวน้องไม่มีขอสร้างบ้านใหม่ก่อนนะครับ แป๊บนึงเนาะ นะครับ มาแล้วเนาะ เดี๋ยวเราเอาผึ้งไปใส่เลยแล้วกันเนาะ น้องbameeขี้เกียจเก็บแล้ว ถ้าเก็บมันจะหายไง นะครับ น้องbameeเคยหาแล้วนะครับ ในคอมเนาะ น้องbameeก็เลยชำนาญแล้ว น้องbameeจะหาให้หมดเลยนะครับ จะเผยให้หมดเลย ที่สองมันจะอยู่ตรงนี้นะครับ นี่เห็นไหม แล้วก็ไปเอาไปใส่นะครับ เอาไปใส่เลย อันนี้มันก็หน้าจออาจจะเล็กแล้วก็แบบไม่ค่อยสะดวกนะครับ เนื่องจากมันเป็นในโทรศัพท์เนาะในคอมน้องหมีไม่สามารถ cast เกมได้นะครับ คือในคอมนั้นนะว่ามีอ่ะ เคยเล่นแล้วนะครับ เคย cast แล้วแต่ว่ามันก็พังนะครับจอดำมีแต่เมา เนื่องจากมันไม่รองรับเนาะน้องบะหมี่ก็เลยต้องซ่อมไปทั้งสองครั้งเนี่ยทุกคน นะครับ แต่ว่า อะไร น้องบะหมี่ก็เลยต้องมา cast ในโทรศัพท์นะครับ เนาะแต่ว่าเดี๋ยวเดือนมีนาวันเกิดน้องบะหมี่เดี๋ยวพ่อจะซื้อคอมตั้งโต๊ะให้เลย อันนี้ที่น้องบะหมี่เคย cast มันเป็นโน้ตบุ๊กเนาะ นะครับ และเราก็จะมา stream กันนะครับ วันที่1มีนาเนาะวันเกิดน้องบะหมี่เราจะมา stream กันสุขสันต์วันเกิดน้องบะหมี่เนาะ นะครับ อันนี้ไงผึ้ง นะครับ เดี๋ยวเราเอาไปกันเลยเนาะ โอเคนะครับขี้เกียจเดินลงมาแล้ว <laughs> โอเคนะครับ อันที่สองมันจะอยู่ตรงนู้นนะครับเนี่ยตรงนี้ เดี๋ยวเราว่ามีเอาอันนี้ออกมาก่อน เขาเรียกว่าอะไรไม่รู้อะทุกคนเนี่ยอันเนี้ย แล้วเราก็ไปกันเลยไปกัน let's go โอเคนะครับ เจอแล้ว ป่ะเอาไปใส่กันนะครับ ไปใส่กัน เข้าไปเลย มันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ แล้วขุดกันนะ ขุด แล้วขุด แล้วขุด โอเคนะครับ แล้วก็หยิบอันนี้มานะครับ ลูกโป่ง แล้วก็เอามาใส่ตรงนี้เนาะ นี่เป็นไงครับ แล้วเราก็จะได้คอลเลกชันก็เก็บคอลเลกชันเลยนะครับ โอเคเนาะ แล้วก็จะได้ของขวัญด้วย ได้แล้วได้แล้วทุกคน โอ้ได้เป็นโมเดลบ้านนะครับ สวยมากๆเลย โอเคนะครับ แล้วก็ไปดูคอลเลกชันนะครับมีได้บอกน้องว่าหมีได้อันนี้คอลเลกชันน้องว่าหมีได้อันนี้เนาะ อันนี้นะครับ เดี๋ยวเราก็ไปขี่วนรอบ Livetopia สักหนึ่งครั้งเนาะ นะครับ อันนี้เป็นรถใหม่นะครับ ที่น้องบะหมี่จับฉลากได้เนาะ ไปเดี๋ยวเราไปขี่วนรอบสักหนึ่งรอบเนาะ โอ้ย โหแรงแรงมากเลยทุกคนแรงมากแรง โอ้โหแรงจัดเลยทุกคน เดี๋ยวก่อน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 มันติดแต่ทุกคนมันติดอ๋อหายไปละ บังคับยากเนาะเมื่อเป็นแบบในโทรศัพท์เนี่ยทุกคนมันเลยบังคับยากนิดนึงเฮ้ย ยูโบ เดี๋ยวทุกคนน้อง UFO UFO ว้าว เดี๋ยวน้องว่ามีขอนี่กันนะ มันบินได้ไหมมันมีอะไรที่บินได้ไหม เอา ไปแล้ว อ่ะไม่เป็นไรนะครับงั้นสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งกิ้งกิ้งเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องว่ามีทำคลิปต่อไปด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้น้องว่ามีต้องขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายเจอกันที่หน้า